ลัคนาราศีธนูแม่หมอปรึกษาดวงจะทำนายดวงให้กับคุณในช่วงของเดือนสิงหาจ้ามาดูกันซิ โอ้โหช่วงนี้นะคะธนูเป็นชาลีออดเลยนักรบนะคะช่วงนี้ออกรบทุกวันนะคะไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่คงไม่ใช่เรื่องง่ายแต่และก็ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับคุณนะคะโอ้โหอ่ะรบแล้วได้ตังค์ช่วงนี้นะคะรบแล้วได้ตังค์ทำธุรกิจกิจการไฟเต็มที่นะคะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องแสวงหาการต่อสู้และการดิ้นรนเป็นจังหวะที่ดีในเรื่องของการทำธุรกิจนะคะรายได้โอ้โหอ่ะ นะคะ หนึ่งดาบมั่นใจมุ่งมั่นมีเป้าหมายมีธุรกิจอะไรทำให้เต็มที่แล้วคุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการนะคะเป็นในเดือนที่แบบคุณต้องฮึกเหิมและสไตล์ธนูคือเวลามีเป้าหมายก็ไว้พุ่งชนเพราะฉะนั้น เดือนนี้คุณได้พุ่งชนแน่นอนนะคะพุ่งชนการเงินการงานรายได้ค่อนข้างดีความรักหรอมันก็ไม่ค่อยโดดเด่นสักเท่าไหร่เพราะหลักๆคือนะคะขอให้เงินดีงานดีนี่คือความสุขของธนูแล้วจ้า